อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Ghost พันทิป อย่าได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับชมกันเลย เรื่องสมุดบันทึกที่หายไป Ep สาม แสงแดดยามสายเล็ดลอดผ่านผ้าม่านในห้องหมายเลข สี่ศูนย์หก ทำให้ภูผาค่อยๆลืมตาขึ้นจากหลับไหลอันเหนื่อยล้า เขายังรู้สึกหน่วงหน่วงๆที่หัวเหมือนเมื่อคืนฝันร้ายทั้งคืน แต่เขาจำอะไรไม่ได้เลย นอกจากเสียงเคาะ ที่ยังดังอยู่ในหัวเหมือนก้องจากห้องข้างๆ หลังมื้อเช้า ภูผาตัดสินใจลุกจากเตียงเป็นครั้งแรกอย่างจริงจัง ท่ามกลางความเงียบสงบของห้องสีขาวสะอาด เขาเอนตัวลงข้างเตียงเพื่อเก็บรองเท้าแตะที่หล่นลงไป มือของเขาแตะบางอย่างที่ไม่ใช่ผืน มันคือสมุดโน้ตปกแข็งสีดำเก่าๆ หน้าปกว่าเปื้อนฝุ่น และมีคราบเหลืองของเวลาซึมเข้าไปตามขอบ ภูผาเปิดมันออกด้วยความลังเล แต่เมื่อเห็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือโยเย่หน้าหนึ่งก็ดึงความสนใจของเขาไปทันที วันที่ สิบสาม ได้ยินเสียงเคาะอีกแล้ว สาม ครั้ง ชัดเจน เหมือนมาจากหลังผนัง วันที่ สิบเจ็ด ตอนตีสองได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ เสียงผู้หญิง แต่ไม่มีใครอยู่ห้องข้างๆ ภูผาเริ่มใจเต้นแรง สมุดนี้เป็นของใครกัน เขาพลิกหน้าถัดๆไปจนมาถึงหน้าสุดท้ายของสมุด มีเพียงข้อความเดียว เขียนด้วยหมึกแดงสั่นๆ ชื่อฉันคือทารา ถ้าใครได้อ่าน ห้ามมองเข้าไปในช่องหน้าต่างห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ตอนกลางคืน จู่ๆ ไฟห้องก็กระพริบวาบหนึ่งครั้ง แล้วดับไปชั่วครู่ ก่อนจะติดขึ้นมาใหม่ อย่างแผ่วเบา ภูผาหันไปมองกำแพงข้างเตียงของเขา กำแพงที่ติดกับห้องหมายเลข สี่ศูนย์เจ็ด เขาไม่รู้ว่าทาราเป็นใคร และตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แต่คำเตือนสุดท้ายนั้นเริ่มทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงผิดจังหวะ สมุดในมือสั่นเล็กน้อย เหมือนมีลมเบาบางพัดผ่าน แต่หน้าต่างยังปิดสนิทอยู่เหมือนเดิม เขาค่อยๆลุกขึ้น หันไปมองผนังห้องข้างเคียงอย่างระแวง และเริ่มสงสัยว่าสมุดเล่มนี้มาอยู่ใต้เตียงเขาได้อย่างไร หรือใครบางคนวางไว้ให้เขาเจอโดยตั้งใจ